สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาพูดถึงหูฟัง Beats - Flex ครับเป็นตัวหูฟังที่มีคนถามถึงอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่าผมได้ลองหรือยังตอนนี้ได้ลองแล้วนะครับด้วยความที่หูฟังตัวนี้จริงๆมันคือรุ่นล่าสุดที่ทาง Apple ออกมาอะไรตัวหูฟัง Beats - Flex เนี่ยแต่ด้วยความที่มันเป็นรุ่นที่ไม่ได้แบบมีการพูดถึงอะไรเยอะมันเหมือนแบบ Apple ออกมาเป็นรุ่นแบบล่างสุดเลยของตัวหูฟัง Beats ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็มีคนถามถึงว่ามันโอเคไหมหลังจากที่ผมได้ลองเนี่ยอันนี้มันก็มาบอกเล่า เก้าสิบ ว่า ในราคาเนี้ยกับหูฟัง Beats - Flex เนี่ยมันโอเคหรือเปล่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เริ่มต้นจากตัวของเทคโนโลยีที่อยู่ในตัว Beats - Flex เนี่ย Apple ใส่ตัวชิป ดับเบิลยู วัน เข้าไปในตัว Beats - Flex นั่นหมายความว่ามันคือชิปตัวเดียวกับที่ Apple เนี่ยเคยใช้อยู่ในตัว AirPods รุ่นที่หนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็เรื่องของดีไซน์เนี่ยเป็นตัวหูฟังบลูทูธลักษณะ in-ear ที่ตัวสายเนี่ยมันจะคล้องไปทางด้านหลังคอนะครับดีไซน์มันจะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตมากตรงนี้ใครเห็นก็แบบมันไปทางเดียวกันหมดก็คือแบบเป็นดีไซน์แบบทรงสปอร์ตนะครับตรงนั้น ซึ่งตัวสายเนี่ย มันเป็นสองส่วนส่วนแรกเนี่ยก็คือจากตรงบริเวณหูฟังเนี่ย มาจนถึงบริเวณแบบประบ่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสายอ่อนครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ บริเวณของตัวสายเนี่ยมันจะมีรีโมทอยู่สองข้างด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับแล้วก็สายอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือตรงที่พาดไปทางด้านหลังคอเนี่ย มันเป็นสายที่ค่อนข้างคงตัวมันจะมีแบบลักษณะที่เป็นรูปทรงแบบโค้งนิดๆอยู่นะครับตรงนี้เท่าที่ผมใช้งานเนี่ยตัวสายเนี่ยด้านหลังคอมันจะไม่ได้พับอะไรง่ายมันจะเหมือนแบบอยู่ทรงอยู่ตัวอย่างนั้นตลอดเวลานะครับตรงนี้การใช้งานอตอนใช้งานจริงถามว่ามันแบบระคายเคืองคอไหมด้วยความที่สายมันพาดไปทางด้านหลังคอลักษณะนี้เออผมลองแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความระคายเคืองอะไรนะครับลองแบบขยับไปมาหรือแบบเอาไปใช้ตอนที่แบบผมมีเหงื่ออะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าระคายเคืองผมเข้าใจว่า เขาน่าจะเคลือบสารอะไรบางอย่างที่ทำให้มันลื่นๆอยู่นิดนึงตรงนั้นนะครับทีนี้มาถึงในส่วนของตัวรีโมทที่อยู่บนสายหูฟังนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันมีอยู่สองข้างเลยซึ่งตัวข้างขวาเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นแค่ปุ่มเปิดปิดอ่ามีแค่ปุ่มเปิดปิดเท่านั้นครับแล้วก็ ที่ทำหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือเพื่อถ่วงน้ำหนักให้ตัวหูฟังเนี่ยทั้งสองข้างมัน balance กันมันไม่รั้งไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยก็คือเราจะใช้ตัวรีโมทที่อยู่บนสายหูฟังเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเป็นหลักนะครับมันจะเป็นศูนย์รวมของตัวปุ่มปรับระดับเสียงนะครับปุ่ม กดเล่นเพลงหยุดเพลงก็อยู่ที่รีโมทด้านซ้ายนะครับรวมถึงตัวไมโครโฟนเนี่ยก็อยู่ที่หูฟังด้านซ้ายเหมือนกันครับในการใช้งานตัวของรีโมทตรงนี้ถ้าใช้ฟังเพลงอันนี้ไม่มีปัญหากดปรับระดับเสียงอะไรเงี้ยสะดวกดีแล้วก็ปุ่มมันค่อนข้างใหญ่ด้วยตอนปรับระดับเสียงนะครับส่วนตัวการใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยอันเนี้ย เอ่อถ้าไม่ได้ใช้คุยโทรศัพท์มากเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นประเด็นอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่อยากซื้อหูฟังแล้วแบบอ่าจังหวะมีเอ่อตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยให้มันสะดวกสะดวกเนี่ยหูฟังเนี่ยจริงๆมันใช้คุยโทรศัพท์ได้ดีแหละ ด้วยความเป็นชิป ดับเบิลยู วัน มันก็ทำได้ดีเท่ากับ AirPods หนึ่ง ตรงนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าตัวสายเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะรั้งไปทางด้านท้ายตรงปาก เพียงแต่ว่า ซึ่งในการใช้คุยโทรศัพท์อะครับด้วยความที่พอตัวของรีโมทแล้วก็ไมค์เนี่ยมันอยู่หลังไปทางด้านหลังคอนิดนึงครับ ตรงนี้มันจะอยู่ออกไกลมาจากปากของเรา มันจะไม่เหมือนตัวของ AirPods ที่ AirPods มันจะอยู่ตรงบริเวณแบบแก้มกับหูของเราเลยตรงนี้มันทำให้ตอนที่คุยโทรศัพท์อะครับเท่าที่ผมใช้นะก็คือเอ่อเสียงมันจะดูไกลๆนิดนึงเสียงมันจะแบบไม่ได้อยู่แบบเหมือนใกล้ๆเหมือนกับที่เวลาเราใช้หูฟังอื่นๆเอ่อแล้วแบบปากกับตัวไมค์เนี่ยมันอยู่ใกล้กันพออันเนี้ยตัวปากกับตัวไมค์เนี่ยมันอยู่ไกลกันนิดนึงเนี่ยเสียงมันเลยดูไกลๆนะครับตรงนี้ ซึ่งในการคุยโทรศัพท์เนี่ยถ้าจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็คือมันก็ทั่วไปแล้วครับก็คือเราหยิบตัวของรีโมทที่มันเป็นไมโครโฟนเนี่ยมาจ่อใกล้ๆปากนิดนึงมันจะทำให้เสียงคมชัดนะครับตรงนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหานะครับแล้วก็ถัดมาถึงตรงหูฟังอ่าด้วยความเป็นหูฟังแบบ in-ear ถามว่าเสียงมันโอเคไหมผมว่าอันนี้มีคนอยากรู้มาก เอ่อต้องบอกว่าเสียงมันจะได้ด้วยความเป็น in-ear ด้วยก็ตามเนี่ยเสียงมันจะได้อยู่ในระดับกลางๆเสียงมันจะไม่ได้ตุ้มตามมากเสียงมันจะเป็นเบสที่มีให้เราได้รู้สึกอ่าเสียงมาแบบลูกประมาณนึงแต่คือมันไม่ได้แบบลูกใหญ่มากแล้วก็โทนเสียงแนวเสียงเนี่ยก็จะค่อนข้างวัยรุ่นนะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นโทนอ่อนละมุนมันไม่ได้แบบหดทอดยาวเสียงต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างกระชับดีนะครับเสียงกลางค่อนข้างคมตรงนั้นนะครับด้วยความที่ Beats Flex เนี่ยจะไม่ได้มีตัวของ motion sensor อะไรต่างๆเนี่ยเออมันก็จะไม่เหมือนตัว AirPods ที่เวลาเราถอดหูฟังมาแล้วมันจะรู้ว่าแบบเอาเราถอดมาแล้วมันจะหยุดเพลงพอเราใส่หูฟังเข้าไปใหม่เนี่ยมันก็จะเล่นเพลงเองใช่ไหมครับทีเนี้ยพอไม่มีอย่างนั้น Apple ก็เลยทำให้ตรงบริเวณที่เป็นโลโก้ตัว B ด้านนอกหูฟังเนี่ยพอเราเอามาประกบกันมันจะเป็นแม่เหล็กพอแปะเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการหยุดเพลงครับแล้วก็พอเราแยกออกมาจากกันเนี่ยมันจะเป็นการเล่นเพลงต่อจากที่เราหยุดไว้เมื่อกี้ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ Apple เนี่ยนำมาใช้ครับไอ้วิธีเนี้ยตอนใช้งานจริงก็ผมพยายามนึกดูด้วยความช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากแต่คือพยายามนึกดูนะครับก็คือถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วแบบ ยกเวทมาเหนื่อยๆหรือวิ่งเหนื่อยๆหรือเพิ่งเข้าคลาสมาเหนื่อยๆเนี่ยแล้วเราถอดมาปุ๊บเราหูฟังเนี่ยเราไม่ต้องแบบถอดวางไว้ก็คือเราแปะไว้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นห้อยคออยู่กับเราไม่หล่นไปไหนอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็เพลงก็หยุดไปด้วยแล้วก็พอเราดื่มน้ำเสร็จหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะออกกำลังกายต่อแล้วเราอยากได้เพลงปุ๊บเราก็แยกออกมาแล้วก็ใส่หูฟังเข้าไปเนี่ยเอออันเนี้ยมันก็เล่นเพลงต่อก็ถือว่าโอเคนะครับทั้งหมดที่พูดไปนะครับก็เป็นสิ่งที่หูฟัง Beats Flex ทำได้นะครับการใช้งานค่อนข้างเรียบง่ายไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรหวือหวานะครับถ้าจะมีเป็นแบบลูกเล่นเนี่ยก็คือไอตอนแปะแม่เหล็ก โลโก้ตัว B แล้วมันเป็น Play Pause นี่แหละ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับตรงนั้น โดยรวมถือว่าโอเคในราคาแบบนี้ได้เสียงประมาณนี้นะครับ เสียงเนี่ยก็คือเน้นอีกทีหนึ่งว่ามันไม่ได้เป็นแบบโหเป็นลูกใหญ่มีแบบพลังเสียงเยอะนะครับ ตรงนี้เสียงมันจะออกแนวแบบกลางๆนะครับ ตรงนั้นถ้าใครที่ติดว่าแบบอยากให้เสียงมันดังๆกระหึ่มกระหึ่มเสียงเบสมาแน่นๆนิดนึงเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ถูกใจตัวหูฟัง Beats Flex สักเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ผมมี question mark กับหูฟังตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นอย่างเดียวเลยก็คือในรายละเอียดของสเปคเนี่ย Apple จะไม่ได้บอกชัดเจนในเรื่องของการกันเหงื่อกันน้ำว่ามันอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่หูฟังเนี่ย มันเป็นสไตล์แบบสปอร์ตมาก เพราะฉะนั้นผมว่ามีคนที่อยากซื้อไปเนี่ยเพื่อเอาไปออกกำลังกายอยู่แล้ว อันเนี้ย Apple ไม่ได้บอกชัดเจนก็ระวังระวังเรื่องอถ้าเหงื่อเยอะๆเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับตรงนั้น รวมๆเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหูฟัง Beats Flex ใครที่สนใจเนี่ยตอนนี้ตัวฟัง Beats Flex มีจำหน่ายแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้กันที่หน้าร้านหรือแบบสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับกับตัวหูฟัง Beats Flex ครับ ใครที่มีความคิดเห็นง่ายหรือได้ใช้ตัวหูฟัง Beats Flex แล้วเนี่ยมาบอกเล่า เก้าสิบ กันบ้างนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงแล้วก็เลือกสีอะไรเนี่ยซื้อมาเนี่ยเออเลือกสีอะไรมาใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ